ปี 2026 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญของวงการรถกระบะในประเทศไทย เพราะ Isuzu D-Max รุ่นใหม่ล่าสุดได้ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการในตลาดบ้านเรา ซึ่งต้องยอมรับเลยว่า D-Max เป็นรถกระบะที่ครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน ทั้งในเรื่องความทนทานประหยัดน้ำมันรวมถึงภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งและพร้อมลุยทุกรูปแบบ ครั้งนี้ Isuzu จัดเต็มด้วยการปรับโฉมครั้งใหญ่มาพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าเดิม ฟังก์ชันการใช้งานครบถ้วนและยังคงความเป็นกระบะขวัญใจชาวไทยเอาไว้อย่างเหนียวแน่น เริ่มจากการออกแบบภายนอก D-Max 2026 มีเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าใหม่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและพรีเมียมกว่าเดิม ไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวบางพร้อมระบบไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเสริมความทันสมัยด้านท้ายยังคงเอกลักษณ์ความเป็น D-Max แต่มีการปรับรูปทรงโคมไฟให้ดูดุดันขึ้นฝากระบะท้ายออกแบบให้ใช้งานง่ายและแข็งแรงกว่าเดิม ทำให้รถดูลงตัวทั้งความสปอร์ตและความบึกบึน ในด้านมิติตัวถังรถมีการปรับปรุงให้สมดุลยิ่งขึ้น ฐานล้อที่ยาวขึ้นเล็กน้อยช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ และยังทำให้พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางมากขึ้น ซึ่งตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการบรรทุกงานหนักได้เป็นอย่างดี ภายในห้องโดยสาร D-Max 2026 ถือว่าก้าวกระโดดจากรุ่นก่อนมากเบาะนั่งดีไซน์ใหม่ที่รองรับสรีระได้ดีกว่าเดิม วัสดุคุณภาพสูงถูกนำมาใช้ทั้งในแผงคอนโซลและประตู ชุดหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่กว่าเดิม รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันถูกออกแบบใหม่ให้จับถนัดมือ พร้อมมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับการแสดงผลได้ตามใจผู้ขับขี่ด้านระบบความปลอดภัย Isuzu จัดเต็มมากับเทคโนโลยี ADAS รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist รวมไปถึงกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจทั้งในการขับขี่ในเมืองและการใช้งานบนเส้นทางทุรกันดารในส่วนของขุมพลัง D-Max 2026 ยังคงมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตร Blue Power และ 3.0 ลิตรที่ถูกปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และให้สมรรถนะที่ตอบสนองได้ดีขึ้นกว่าเดิม เครื่องยนต์ 3.0 ลิตรใหม่ยังให้แรงบิดสูงสุดที่รอบต่ำ ซึ่งเหมาะกับการบรรทุกและลากจูง ส่วนเกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ถูกปรับจูนมาให้เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่นขึ้น นอกจากนี้ยังมีรุ่นที่รองรับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4x4 ที่เสริมฟังก์ชัน Terrain Mode สามารถเลือกโหมดการขับขี่ให้เหมาะสมกับสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหรือทางหิน จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือการพัฒนาในด้านความสะดวกสบายของผู้ใช้ Isuzu ใส่ระบบ Smart Keyless Entry และ Push Start มาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในหลายรุ่น รวมถึงระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ที่ช่วยให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารปรับอุณหภูมิได้อย่างอิสระ เมื่อพูดถึงด้านเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ D-Max 2026 ยังรองรับระบบ Over the Air Update ซึ่งเป็นครั้งแรกของรถกระบะ Isuzu ในไทย ผู้ขับสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ของรถได้โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ นอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชัน Isuzu Connect ที่ช่วยติดตามสถานะรถเช่นการแจ้งเตือนบำรุงรักษาตำแหน่งที่จอดรถรวมถึงระบบความปลอดภัยที่สามารถตรวจสอบได้จากสมาร์ทโฟน อีกหนึ่งจุดขายที่ Isuzu ให้ความสำคัญคือความประหยัดน้ำมัน รุ่นเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power ใหม่ใช้เทคโนโลยีหัวฉีดความดันสูงและระบบเทอร์โบแปรผันที่สามารถให้ทั้งความแรงและความประหยัดในเวลาเดียวกัน ข้อมูลจากการทดสอบระบุว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันดีขึ้นจากรุ่นก่อนประมาณ 10-12% ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากสำหรับคนที่ใช้รถกระบะในการเดินทางไกลหรือขนส่งสินค้าเป็นประจำสำหรับการขับขี่จริง D-Max 2026 ถูกปรับปรุงช่วงล่างใหม่โดยใช้ระบบ Independent Double Wishbone ด้านหน้าและแหนบแผ่นซ้อนด้านหลังที่ถูกพัฒนาให้รับน้ำหนักได้ดีขึ้นแต่ยังคงความนุ่มนวล ตัวรถเก็บเสียงได้ดีขึ้นด้วยการใช้ฉนวนกันเสียงรอบคัน ทำให้การนั่งภายในห้องโดยสารเงียบและสบายมากกว่าเดิม ดีไซน์รุ่นย่อยยังถูกแบ่งออกชัดเจน ระหว่างรุ่นที่เน้นใช้งานบรรทุกจริงจัง เช่น Spark Cab และ Space Cab ที่เน้นความทนทานและราคาคุ้มค่า กับรุ่น Double Cab ที่ตอบโจทย์คนเมืองและครอบครัวที่ต้องการทั้งความสะดวกและสมรรถนะ สำหรับรุ่นสูงสุด V-Cross 4x4 ยังคงเน้นภาพลักษณ์ความสปอร์ตออฟโรด ตัวรถมาพร้อมบันไดข้างล้ออัลลอยขนาดใหญ่และอุปกรณ์ตกแต่งรอบคันที่ดุดันยิ่งกว่าเดิม ในด้านราคาจำหน่ายคาดการณ์ว่า D-Max 2026 จะมีราคาเริ่มต้นใกล้เคียงกับรุ่นก่อนหน้า แต่จะเพิ่มความคุ้มค่าในแง่ฟีเจอร์และเทคโนโลยีที่ให้มากขึ้น โดยมีการแบ่งราคาออกเป็นหลายระดับเพื่อตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกัน ตั้งแต่ผู้ประกอบการขนส่งที่มองหาความทนทาน ไปจนถึงคนเมืองที่ต้องการกระบะเท่ๆสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยรวมแล้ว Isuzu D-Max 2026 คือการยกระดับกระบะยอดนิยมให้ก้าวทันยุคสมัย ทั้งในแง่ดีไซน์เทคโนโลยีความสะดวกสบายและสมรรถนะที่ดีกว่าเดิมแต่ยังคงจุดแข็งเรื่องความทนทานและความประหยัดที่คนไทยให้ความไว้วางใจมาตลอดกว่า 2 ทศวรรษ